สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้เป็นไพ่ Four of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Three of Pentacles นะครับ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ Death แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือถ้วยนะครับไพ่เนี่ยขึ้นมาดีหมดเลยแต่มีไพ่ Death เนี่ยนะครับเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งด้อยค่าไพ่ร้ายเนาะเพราะว่าไพ่ร้ายไม่ได้แปลว่าไพ่ร้ายมันแค่เป็นไพ่แนะนำเท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งไพ่ Death เนี่ยมาท่ามกลาง ไพ่ที่ดีหมดเลยนะครับแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีความมั่นคงนะครับยังมีความรู้สึกดียังมีความรู้สึกที่ยังสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะครับไพ่ Death แปลว่าการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของอ่าสิ่งที่มันอาจจะดูเป็น toxic ในอดีตหรือเป็นปัญหาหรืออะไรที่เรายังมีความรู้สึกที่มันดูไม่มั่นคงต่อกันเนี่ยเราจะสามารถปรับหรือว่าเคลียร์พลังงานความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้แล้วมันจะทำให้ตัวคุณนั้นมีความรู้สึกที่สามารถเติบโตและพัฒนาถ้าคุณยังเปิดใจยังให้โอกาสกับเขาความรักความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงที่ดีขึ้นยังมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาและการเดินหน้าไปสู่ความรู้สึกที่มีความรักความผูกพันนะครับความชัดเจนในหลายๆอย่างที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีไพ่ Four of Wands เกิดขึ้นก็คือสี่ไม้ความมั่นคงยังคงอยู่นะครับข่าวดียังมีอยู่ขอให้คุณพยายามมองโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ไประยะ long term แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆอะไรที่มันเป็นปัญหาจบมันไปซะ Death นั่นแหละนะครับ Death เนี่ยแปลว่าจบทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาอะไรที่เป็น toxic ต่างๆคุณจะจบมันได้คุณจะเคลียร์มันได้คุณจะไป คุณจะไปต่อไม่รอแล้วอ่ะอืมประมาณนั้นนะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีความรักที่ได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราและเราก็มอบให้กับตัวเขาด้วยนะครับมันเป็นพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะครับมีไพ่หล่นลงมาหนึ่งใบเป็นไพ่ The World นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ สามไม้ อ่าไพ่ The Tower มานะครับ Tower กับ Death มาแสดงว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันแต่จะมีการจบไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนี่ไพ่ Knight ถือถ้วยมาพร้อมกันไพ่ใบสุดท้ายคืออ่าไพ่อัศวินถือไม้อิทธิพลใต้สำรับได้สองถ้วยโอเคครับโอกาสดีกำลังมาสำหรับชาวสิงห์นะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์บอกเลยนะครับถึงแม้ดาวคู่ของคุณจะตกในภพเรือนมรณะมีดาวเสาร์มะเร็งแต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณถ้าคุณไม่ยึดติดถ้าคุณปล่อยวางถ้าคุณจบมันมันจะไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลง transformation เห็นไหมครับดวงร้ายไม่ได้แปลว่าเราจะร้ายเสมอไปมันอยู่ที่การกระทำถ้าเราทำถูกต้องตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะมันจะกลับร้ายเป็นดีได้นะครับเคยได้ยินคำว่า เรามีชัยชนะที่เหนือดวงไหมครับ แปลว่าอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วเราไม่สามารถเอาชนะกรรมบุญกรรมของเราได้หรอกแต่เราสามารถที่จะหักเหหรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้ขอให้คุณมีความอดทนนะครับพยายามแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับเข้าใจในบริบทของสิ่งที่เรากำลังเจอนะถ้าคุณทุกข์ให้คุณรู้ว่าเรากำลังทุกข์อยู่นะไม่ใช่ว่าแบบไปแบบเพ้อไปมองถึงสิ่งดีๆมากเกินไปไปคาดหวังอยู่กับอนาคตเกินไปนะครับพอเราทำไม่ได้เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นกับความรักความสัมพันธ์เพราะเราไม่ ไม่สำเร็จ อะไรประมาณนี้นะครับคือไพ่อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันยังสามารถที่จะเป็นรูปธรรมในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อในทิศทางที่ดีความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีโอกาสดีๆที่จะยังได้รับสิ่งที่มันเป็นแบบความมั่นคงมากขึ้นน่ะเท่าที่ดูนะครับมีรูปธรรมในเรื่องของความชัดเจนได้ดีขึ้นแล้วก็มีอะไรที่เราเปิดรับเปิดใจกันเนี่ยจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆสิ่งเหล่านั้นนะครับและพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันจนไปถึงขั้นที่ตัวคุณเองกับเขานั้นมีในเรื่องของความเป็น successful ที่สุดก็คือไพ่ใบนี้เลยสองถ้วยแปลว่าคุณมีโอกาสที่ยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันเพียงแต่บางครั้งคุณอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะกันบ้างในเรื่องของความ รู้สึกบางครั้งที่อย่างที่บอกว่ามันเป็น toxic บ้างหรือเป็นความไม่ชัดเจนบ้างหรือเป็นอะไรที่เรายังมีความรู้สึกยังไม่เชื่อมั่นต่อกันอะไรแบบนี้แต่ถ้าเรามีใจที่มีความรู้สึกที่สามารถที่จะเคลียร์คัดแล้วก็จบไปแล้วเราเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นะครับที่ดีหรือมองไปถึงอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้เราเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่มี passion นำทางให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการตอบรับหรือว่ามีโอกาสของการที่เราจะมีความสุขกับการที่เรารอคอยอนาคตและคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากไพ่ The World ด้วยนะครับ The World คือการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ยังถือว่า มากับไพ่สองถ้วยนะครับแสดงว่าตัวคุณเองอ่ะ มีโอกาสที่จะได้ คู่ครองคนรักกับความรักความสัมพันธ์ที่มี commitment ต่อกันลงเอยกันหรือว่ามีความชัดเจนต่อกันมากขึ้นนะครับสิ่งที่คุณอดทนคุณรอคอยคุณจะได้รับสี่ไม้นะครับคือมีความรู้สึกที่ดีเห็นไหมครับเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงที่กำลังกอดกันอยู่นะครับมันเหมือนกับความปลื้มปิติยินดีที่มีต่อกันหรือความรักความสัมพันธ์กับความมั่นคงที่เราได้รับสิ่งดีๆมีความแบบ สุขสมหวังนะครับมีความแบบไปถึงนะจุดเป้าหมายความสำเร็จได้นะครับหนึ่งเหรียญคือการที่เราได้รับโอกาสดีๆที่เขาจะเปิดรับในสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราเปิดใจกับเขาเขาก็เปิดใจกับเราเขาก็ให้ในสิ่งที่เรา อยากจะได้อยู่แล้วเพราะว่าไพ่สามเหรียญคือการที่เราได้รับโอกาสนะครับหรือว่าโอกาสที่เราให้เขาเขาก็ให้เราตอบกลับมานะครับไนท์ถือถ้วยคือการพัฒนาการเดินหน้ากับความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นเนาะแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางที่ดีไพ่ The Tower แปลว่าปัญหาที่คุณกำลังมีควรจะต้องปรับและเคลียร์เดทกับไพ่ The Tower มาแปลว่าคุณต้องปรับและเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนแล้วเราจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับไพ่ไนท์ถือถ้วยมาใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นไนท์ถือถ้วยเหมือนกันแปลว่าเราอาจจะมี passion ในเรื่องของความรักที่มี ความรักความสุขกันเติมเต็มกันและกันได้มันทำให้เรามีพลังงานที่อยากจะก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จแล้วก็เราไม่ยอมแพ้นะครับเรายังมีจุดมุ่งหมายเรายังมีการพัฒนาเรายังมีศักยภาพเรายังมีการเติมเต็มในสิ่งที่เรานั้นอยากจะให้เป็นทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเรานั้น successful ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสามารถที่จะมีการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนแปลงการมีพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับกันและกันแล้วเราจะได้รับผลลัพธ์ผลดีตอบรับในสิ่งที่เรานั้นหวังเอาไว้ในอนาคตก็จะเป็นจริงอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีกับความสัมพันธ์ก็ยินดีกับชาวสิงห์ด้วยนะครับพยายามคลี่คลายโดยการจบตัดคัดเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับแล้วมันจะมีการเติบโตที่ดีขึ้นแต่คุณก็ต้องมี passion นำทางให้ถูกแล้วก็ใช้เวลากับการอดทนรอคอยแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นแล้วก็มีความเป็น successful ได้ถึงที่สุดสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ